ผู้นำของเรา สวดมนต์วันละสองรอบ ให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในศีลธรรม เราทำได้ ผมไม่ได้ออกรบ ผมไม่ได้ออกลุยแบบพี่จัมโบ้ ผมทำได้นี่คือหัวใจไดมอนด์ที่เราทำได้ เราดูแลทุกกลุ่มทุกคน ซึ่งแรงบันดาลใจนี้เกิดขึ้นช่วงแรกผมยังไม่ประสบความสำเร็จ บริษัทอยู่ข้างหลัง มีลุงอยู่คนหนึ่งครับ เขามาฟังแผนแล้วตื่นเต้น ผมก็เพิ่งเข้ามา เขาก็ถามผมว่า ผมอยากเปิดแอปพลิเคชันเป็น ผมอยากจะ เอ่อเติมเงินเป็น ผมอยากจะดูผังองค์กรเป็น ช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อย ผมทำไม่ได้ ผมมาถามผม ผมบอกผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ผมก็เพิ่งมาแบบ ผมยังก็ไม่เป็น เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเรียนเป็นแล้วผมจะมาบอกนะ ทุกท่านครับ ผมสงสารเขามาก แล้วไม่มีใครบอกเขาได้ ต่างคนก็จับกลุ่ม กลุ่มใครกลุ่มมัน ผมรู้สึกเลยครับว่า ถ้าผมสำเร็จ หรือว่าผมมีห้อง ผมจะเชิญเขาเข้า เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ย มันไม่ต้องแบ่งสายงานเลย แล้วมันไม่มีสินค้าที่จะมาขายขัดแข้งขัดขากัน ไม่มีสินค้ามาขายตัดราคากันครับ ถ้าสมัครแล้วก็สมัครกับ upline คนนั้นไปเลย เรามีหน้าที่สนับสนุนเขาเท่านั้นเอง ต้องขอบคุณโค้ชยารอนะครับ ที่เปิดห้อง ที่เปิดห้อง ซี อี โอ นะครับ ให้ผมเป็นผู้เฝ้า ให้ผมเฝ้าครับ เฝ้าห้องเรียน ผมเชิญทุกคนเข้าห้องเรียน เพราะถ้าไม่ให้ผมเฝ้าห้องนะ ทุกท่านรู้ไหมว่าผมไม่เข้าใจธุรกิจ เพราะว่าแรงบันดาลใจตั้งแต่ตอนนั้น ผมเปิดแอปพลิเคชันเองครับ ผมรักจดรักจำเอาครับ วันนี้ถ้าใครประสบอยากประสบความสำเร็จ เปิดแอปพลิเคชันให้รู้ทุกฟังก์ชันครับ วิธีการก็คือเขียนจากสมุดเลยครับ เบิกอย่างไรครับ เบิกอย่างไร มีฟังก์ชันกี่อันครับเบิก โอน โอนอย่างไร ถอน ถอนแบบไหน จดเลยครับ แล้วทำเลยครับ แล้วก็เช็คดูผู้ประสบความสำเร็จทุกๆคน ถ้ามันเยอะเกินไปก็เอาเฉพาะชื่อก็ได้ครับ แล้วก็ตำแหน่งครับ เปิดตำแหน่งแล้วก็ชื่อ ท่านฝึกเลยครับ โดยเฉพาะไดมอนด์ ท่านเปิดดูและจำชื่อให้ได้นะครับ มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านประสบความสำเร็จครับ ผม เข้าไปที่บริษัท เห็นโค้ชพิจัมโบ้วัสวัฒน์เมธาพิทยาพร ตำแหน่ง Emerald โค้ชพี่หมูประภัสสรน้อยสิทธิ์ตำแหน่ง Emerald โค้ช สูเจนวิรุณวนาธนสุภพิษตำแหน่ง Emerald อยู่ด้านบนครับ เฮ้ยผมเห็น เฮ้ยความสำเร็จ อยู่ข้างบนนั่นน่ะมันต้องมีรูปเราอ่ะ อันไหนก็ได้ขอให้มี เนี่ยแรงบันดาลใจครับ เนี่ยแรงบันดาลใจครับ และเราก็ ทำตามระบบ เรียนแบบนี้ทุกวัน แล้วก็เชิญทุกคนเข้าห้อง นี่ครับหัวใจไดมอนด์ หัวใจไดมอนด์คุณจะต้องเปิดแอปพลิเคชันให้เป็น พอผมเปิดแอปพลิเคชันเป็นผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ขุมทรัพย์มหาศาลเลยอ่ะ มันเป็นขุมทรัพย์สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ที่ผมเคยทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขุมทรัพย์นี้มันออกมาหลังเที่ยงคืนน่ะเงินน่ะ แล้วแล้วเงินที่คนจะเอามาได้ มันก็คือ บุญของคนคนนั้นน่ะถึงจะเอาออกมาได้สมบัติจักรพรรดิเนี่ย พี่จัมโบ้ ไหลออกมาทุกเที่ยงคืน หลังจากเที่ยงคืน ออกมาเบิกเบิกเสร็จ หมดแล้วเหลือศูนย์แล้ว มาอีกวันรุ่งขึ้นน่ะมาแบบเนี้ยทุกวันโค้ชพี่หมูโค้ชพี่ปัง มาโชว์ให้เห็นทุกวันทุกวัน โค้ชชุเจินมาโชว์ให้ทุกวันทุกวันเห็นน่ะ เฮ้ย เราต้องทำได้ เราต้องทำได้ นี่ครับ นี่คือแรงบันดาลใจ วันนี้ทุกคนยังเปิดแอปพลิเคชันไม่ได้นะรีบไปเปิดเลยนะครับและต้องรู้ทุกฟังก์ชันด้วย ฟังก์ชันไหนทำอะไร มีประโยชน์อย่างไร ท่านเปิดเลยครับแล้วท่านจะรู้และท่านจะรักและท่านจะไม่ไปไหน วันนี้หลายคนนะครับมาถาม เอ้าผู้ประสบความสำเร็จคนนั้นหายไปไหนคนนี้ไปไหนเฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่าเขาเหล่านั้นนะเขาไม่เข้าใจแผนนะเขาไม่เคยเปิดแอปพลิเคชันน่ะ เขาแค่เปิดแค่ตัวสองตัว แล้วเขาก็ไม่ได้ดู แล้วเขาก็ออกไปอ่ะ เฮ้ยเขารู้ไม่จริงนี่หว่าเรารู้เลยว่าเฮ้ย ไม่ได้บูลลี่นะครับไม่ได้บูลลี่เขานะครับ เฮ้ยแต่มันดีขนาดนี้อ่ะแล้วมันสร้างไม่ได้คิดเองไม่ได้อ่ะทำเองไม่ได้อ่ะทำได้ก็ขายขายขายของอ่ะไม่สามารถทำฟินเทคได้อ่ะ ระบบทุกระบบวันนี้เขาพยายามจะทำฟินเทคกันนะครับ อย่างทูเขาก็ทำ e-wallet Alipay อะไรพวกเนี้ยอาลีบาบาที่เขาทำมาอยู่เขาก็พยายามจะทำนะครับ ในประเทศไทยยังมีกี่คนที่ทำอะ เคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนตัวแบบเนี้ย แล้วก็ ทุก user เป็น เป็นสินทรัพย์อะมันขายได้อะเป็นสินทรัพย์อะ user หนึ่งถ้าเราคิดดูนะวันนี้ user หนึ่งที่ upline ของพี่จัมโบ้ เลือกพี่จัมโบ้มา หนึ่ง user หนึ่ง user นี้มีคนเจ็ดล้านอ่ะเดินตามพี่จัมโบ้มาแค่ user เดียวอ่ะ ทุกท่านเห็นไหม user พี่จัมโบ้คนเดียวอ่ะ เจ็ดล้านไอ้เจ็ดแสนอ่ะเจ็ดแสนเกือบแปดแสนรหัสแล้วอ่ะที่ตามพี่จัมโบ้มา
โทษนะคะ วันนี้ขอออกก่อนจะไปงานบวชค่ะ
อนุโมทนาบุญนะครับ ครับทุกท่าน แค่หนึ่ง user นี่คือสินทรัพย์ครับทุกท่านรู้หรือยัง แล้วประเมินโดยระบบ เอ ไอ ได้รับใบอนุญาต หน่วยงานราชการถึง สิบสอง หน่วยงาน มันยากมากนะครับที่เราจะขอใบอนุญาตแบบนี้ได้ มันยากมาก นี่คือ user ครับนี่คือสินทรัพย์ครับ ยังไม่พอนะครับ การสร้างระบบการตลาดแบบเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งทุกคนปรารถนาที่อยากจะครอบครองด้วยใบประกาศนียบัตรนี้ด้วยสิทธิบัตรนี้ จาก ภายใต้กฎหมายของประเทศไทยหลายคนอยากขออยากได้แต่ยากครับ โดยเฉพาะเรื่องของซอฟต์แวร์ด้วยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ จะไปขอใบอนุญาตเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ ยากมหายากครับ แต่ของเราอ่ะมันง่ายมากๆที่แค่ซื้อลิขสิทธิ์อย่างเดียวแล้วก็ศึกษาแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันดูว่าข้างในอ่ะมันมีอะไรบ้างและทำความเข้าใจกับมันอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง เนี่ย ระบบ ถ้าใครเข้าใจนะหัวใจ diamond มันอยู่ตรงนี้ครับ หัวใจ diamond มันอยู่ตรงนี้ และหัวใจ diamond ในแผนธุรกิจแบบ เอ็ม แอล เอ็ม สร้างคนที่คุณรักที่เป็นตำแหน่งอเมทิสเนี่ย ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนท่านเป็น diamond ได้ all sale ทั่วโลก all sale คือ ทุกสายงานต่างสายงาน ท่านจะได้ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการ action ของผม ผม action ให้พี่สิ พัชชาตำแหน่ง Black Diamond พี่สิพัชชา ภูลหิรันธนกุล หมอเออภัยอักษรสลิด คนละสายงานทุก action ของผม ส่งให้กับทั้งสองท่านด้วย ส่งให้กับดร.วีรวรรณจงจิตด้วยซึ่งคนละสายงาน นี่คือแผนของ Diamond ที่ท่านประธานออกแบบมา เราจึงช่วยเหลือกันและแบ่งปันขึ้นซึ่งกันและกันแผนธุรกิจ แผนธุรกิจนี้ใครเข้าใจบ้าง ใครรู้บ้าง ลองกดพิมพ์มาดูครับว่าคุณเข้าใจ แล้วคุณจะทำกับมันสุดเต็มกำลังเต็มที่ที่อื่นไม่มีครับที่ผมเปิดวิดีโอให้ท่านดูอะ ไม่มีครับแต่ที่นี่มีที่นี่ณขณะนี้ ยังไม่มีที่อื่นเหมือน ยังไม่เหมือนที่อื่น แผนธุรกิจเอื้ออำนวยแบบนี้นี่คือท่านประธานดร.สรวัตรไพศาลสวัสดิ์ออกแบบมาเพื่อให้พวกเราทุกคน จงรัก สามัคคีกัน ถึงแม้ท่านจะไม่รักไม่สามัคคีแต่ระบบมันบังคับให้คุณรักและสามัคคี คุณจะช่วยเหลือกัน นี่คือหัวใจของไดมอนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แผนธุรกิจ ท่านครับ ถ้าท่านยังไม่เปิดท่านต้องรีบเปิด แผนไบนารี่ สนับสนุน ทุกกลุ่มทำไมต้องไบนารี่ เพราะท่านประธานเข้าใจว่า ทุกคนศักยภาพไม่เท่ากัน เกิดมาฐานะแตกต่างกัน จึงเป็นแผนไบนารี่ครับ ไบนารี่ลึกไม่จำกัดชั้นในโบนัสข้อที่สอง หมายความว่าไงครับ วันนี้ ชาวนาขออนุญาตยกตัวอย่างไม่ใช่บูลลี่นะครับ วันนี้ผมพูดอะไรก็อยากให้ทุกคนเนี่ยให้รู้ว่าเป็นการยกตัวอย่างนะครับ ชาวนาครับ จะบอกว่า สิ้นไร้ไม่ต่อไหมไม่ใช่นะครับพอรู้จัก Top Up to Lead ปุ๊บ ชาวนาทำข้าว นะครับ ขับรถ ไปส่งโรงสี ในระหว่างทางครับ เติมน้ำมันสปอนเซอร์ ชวนเจ้าของปั๊มครับ เจ้าของปั๊ม ไม่สิ้นไร้ไม้ต่อใช่ไหมครับ คนรวยใช่ไหมครับถึงจะเปิดปั๊มได้เห็นไหมครับ ชาวนามาบอก เจ้าของธุรกิจปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเห็นด้วย ปั๊มน้ำมันออกไปทำขยายสิบสิบเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสน เป็นไงครับ นี่คือความสวยงามของธุรกิจ จากชาวนาคนหนึ่งมาต่อยอด นักธุรกิจ นี่คือความสวยงามของแผนไบนารี่ อีกฝั่งหนึ่งครับชาวนาครับ ไปบอกโรงสีครับ โรงสี พ่อค้าข้าว ขายต่างประเทศ เห็นธุรกิจเอาด้วยครับ ทำธุรกิจครับ จากสิบเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนครับ ชาวนา สิ้นไร้ไม้ต่อ แต่ ชาวนารู้ ธุรกิจ top up ธุรกิจ สามารถเป็น diamond ได้ นี่ครับแผนธุรกิจที่ท่านประธานออกแบบมา แม้คนธรรมดาธรรมดาก็ทำได้ครับ เนี่ยครับ ถ้าใครเข้าใจแผนตรงนี้คือนี่คือ diamond ครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ ก็ฝากกับทุกคนนะครับวันนี้ อยากสอบถามทุกคนที่อยู่ในห้องครับ นิสัยของ diamond ต้องเป็นอย่างไร ต้องทำอะไรบ้าง อยากให้ทุกคนนะครับ พิมพ์เข้ามาหรืออยากเปิดไมค์ก็ได้ครับ อ่า พอเวลาที่เหลืออยู่ประมาณอีกสักสิบนาทีเนาะ อยากเห็นครับหัวใจไดมอนด์ ต้องเป็นอย่างไรครับ ต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าเปิดไมค์ได้อยากให้เปิดถ้าเปิดไม่ได้ พิมพ์มาครับเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับก่อนจะคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี นะครับอยากเห็นครับหัวใจไดมอนด์ ของท่าน เป็นอย่างไร และท่านอยากเห็นไดมอนด์เป็นแบบไหน นะครับอยากให้เปิดไมค์นะครับเชิญเลยครับ อยากคุยนะครับสักคนหนึ่งครับ สองคน มีใคร
คุณมิ้นคุยนะคะคุณเชียน
อ๋อยินดีครับคุณมิ้นเชิญเลยครับหัวใจไดมอนด์ที่คุณมิ้นอยากเห็นอยากเจอครับเชิญครับ
หัวใจไดมอนด์ที่คุณมิ้นอยากเห็นอยากเจอไอดอลของคุณ